มาแล้วครับผมใช้ค่า speed shutter ที่แปดสิบนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้หลังจากหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับกับช่องถ่ายภาพนะครับวันนี้กลับมาก็ยังอยู่ในการถ่ายภาพของกล้อง Nikon นะครับ Nikon ดี เจ็ดพัน ของผมตัวนี้ยังอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ได้แบบของเรา ณัฐวุฒินะครับคุณโหน่งณัฐวุฒิชาลีนะครับผมแล้วก็วันนี้จะให้มาขับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเป็นรถไฟฟ้าอะไรเอ่ยวันนี้วันนี้มาพูดถึงรถไฟฟ้าหน่อย เป็นรถไฟฟ้า
ไฟฟ้า รถไฟฟ้าไง
ยี่ห้ออะไร ไม่มียี่ห้อ
ขัดอ่านขัดอ่านตามผมอ่านนะ มันเอิ่นอ่านเลยลีเจียนลีเจียนลีเจียน
อันนี้ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากลาซาด้า
ลาซาด้าครับเท่าไหร่เอ่ยลาซาด้านี่
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเคยเคยทดสอบยังว่าขับได้อัตราเฉลี่ยมันกี่กิโล
เดี๋ยวนี้ รวมค่า เขาบอกว่าห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ก็ยังไม่เคย หมายถึงมันหมายถึงหมายถึงชาร์จแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งแล้วเราขับยาวๆเลยอ่ะ
มันก็ อ๋ออะไรเขาว่าหกสิบกิโล แต่ว่ากับท่านเนี่ยเคยทดสอบด้วยเทือว่าจะขี่เป็นน้องสเมธอยู่ครับช่องตะโกเดี๋ยวสิลองเบิ้ง
ยังไม่เคย เออ สุดยอดอะไม่เป็นไรไม่รู้หรอกว่าจะขับได้กิโลขี่ได้กี่กิโลวันนี้เรามาในคอนเทนต์แพนกล้องก็จะแพนเจ้าคันนี้แหละคือจะให้ขับให้เร็วที่สุดเลย จะให้ให้เร็วที่สุดเลยคือบิดให้หมดมีเท่าไหร่คือบิดให้หมดแล้วผมจะแพนกล้องวันนี้ผมจะใช้ค่าโหมดโหมด S นะครับคือโหมด S อ่ะเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คุณณัฐวุฒิไปเริ่มมาจากฝั่งนู้นนะครับ
เดี๋ยวขับรถถอยหลังให้ดูครับ
นะครับรถถอยหลังมันถอยหลังเลยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจอนี่เดี๋ยวมาจอนี่
เอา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  อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
อ่าก็เดี๋ยวระหว่างให้คุณณัฐวุฒิไป เริ่มมาเราเราเราต้องไปตั้งตั้งหลักก่อนคือตอนนี้ผมใช้เลนส์ Nikon แปดสิบห้านะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วเราจะมาแพนกล้อง อึ๊บ เราต้องอยู่ไกลสักหน่อยครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีจักรยานมาเราลองแพนจักรยานดู แป๊บอ่า อ่านี่ได้ได้รูปแพนจักรยานแล้ว ก็ มาเลยมาเลย เอาคือเอาให้เร็วที่สุดเลยคือให้เร็วที่สุดเลย ดูครับมาแล้วครับผมใช้ค่า speed shutter ที่แปดสิบนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ สุดยอดสุดยอดเลยนะครับได้ภาพอย่างสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ไม่ได้ถ่ายภาพถ่ายคลิปลักษณะนี้มานานมากนะครับก็ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วไปดูว่าผมจะถ่ายภาพอะไรสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ